สวัสดีค่ะพี่ชื่อจินตนาองค์สุรกุลนะคะชื่อเล่นชื่อคุณสอยนะคะอดีตที่เคยทำงานมานะคะทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายโฆษณาที่รายการวิทยุนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเคยเมื่อต้นปีที่แล้วอะคะ่ะ ปกติอาชีพคือต้องวิ่งหาลูกค้านะคะต้องขับรถแล้วก็เดินทางไปหาลูกค้าแต่ละที่แต่ละที่นะคะแล้วก็พอดีว่าเราใส่ส้นสูงอะคะ่ะเพราะว่าเราตัวเตี้ยเนาะเราก็ใส่ส้นสูงส้นสูงเป็นประจำก็เดินไปหาลูกค้าระหว่างเดินไปหาลูกค้าเนี่ยบังเอิญว่าเดินผิดท่าคะ่ะหกขล้มส้นสูงนะคะรองเท้าพลิกครั้งแรกก็นึกว่าไม่เป็นอะไรอะคะ่ะพอถึงแล้วรู้สึกว่าเราเดินไม่ไหว พอเดินไม่ไหวก็เลยเข้าโรงพยาบาลค่ะเข้าโรงพยาบาลก็ไปตรวจนะคะก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าน่าจะเส้นเอ็นฉีกขาดนะคะก็เลยเข้าเฝือกอยู่เดือนหนึ่งคือเรารู้เลยค่ะว่าอาการเข่าเรามีปัญหาเดินลงบันไดคือเจ็บมากอาการปวดเข่าเนี่ยคือเราเป็นมานะหลังจากก่อนหน้านี้เราคือเป็นมาอยู่แล้วเพราะอายุเราเยอะนะคะใครไม่เป็นไม่รู้อะค่ะถ้าเราได้เป็นเนี่ยคือบอกเลยว่ามันเจ็บลึกๆแล้วเราทําให้เราเดินไปไหนมาไหน,ไ,หนไม่สะดวกแต่ล เดินเนี่ยคนจะถ้าคนสังเกตเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าเท้าเราเดินไม่เท่ากันโดยเฉพาะเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ย สิบกว่าชั่วโมงนี้คือไม่ไมเป็นเราก็ไม่รู้นะเนาะพอเราเป็นมันเจ็บมากทรมานแบบลึกๆนอนก็นอนไม่ค่อยหลับก็เป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยค่ะสำหรับตัวเข่านี้นะคะแล้วก็ส่วนตัวที่เป็นเรื่องของท้องผูกค่ะคืะคอเป็นคนท้องผูกมา20กว่าปีกินยาระบายมาทุกชนิดค่ะโดยเฉพาะเวลาเดินทางไปต่างประเทศนี่คือทรมานมันจะมีอาการที่แบบว่า คือใครไม่เป็นก็ไม่รู้นะแต่มันเจ็บเวลาถ่ายแล้วมันเจ็บมันมันทรมานพอมันทรมานแล้วเคยถ่ายแบบออกเป็นเลือดอ่ะคือคือตกใจว่าถ่ายเป็นเลือดถึงข่านที่บอกว่าจะไปหาหมอแต่เคยศึกษาอาการจากเพื่อนนะคะว่าผ่าตัดแล้วมันก็ดีขึ้นช่วงปีสองปีแรกหลังจากนั้นก็เป็นอีกเพราะนั้นเราก็เลยไม่พึ่งอาการผ่าตัดนะคะก็พอมาทานที่นี่เนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นแบบ มันค่อยๆดีขึ้นนะคะจนปัจจุบันนี้มันเหมือนลิสดวงเราไปไหนก็ไม่รู้แต่เราก็ยังไม่ได้ตรวจหมอนะคะว่ามันยังอยู่ไหมนะคะแล้วก็ส่วนอาการที่เป็นภูมิแพ้มันน่ารำคาญมันไม่ใช่อาการที่หน้าหน้าหน้าตกใจอะไรแต่มันน่ารำคาญทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ยมันจะจามไอชิ้วไอ,อชิ้วไหลครั้งมากแล้วน้ำมูกมันก็จะไหลเป็นใสๆนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ทักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหลังจากนั้นก็ดีขึ้นแต่ปรากฏว่าเราทานารอาหารตัวนี้โปรตีนไปแบบภาพรวมว่า ตอนนี้คือไม่มีอาการแบบว่าน้ำมูกไหลหรือจามในตอนเช้าเลยอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวที่แต่ก่อนเนี่ยเราก็รู้แหละว่าอาการไวทองมันเป็นแบบนี้มีคนเคยเล่าให้เราฟังว่าสะบัดร้อนสะบัดหนาวเราก็แบบไม่เคยทานยานะก็พอมาทานตรงนี้มันดีขึ้นโดยรวมอะค่ะสบัดร้อนสบัดหนาวมันก็ดีขึ้นแบบทุกอย่างมันดีขึ้นจนภาพรวมหน้าตาเราสดใสขึ้นจนมีคนทักเราอะค่ะว่าเดี๋ยวนี้เราดูเด็กกว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมา แล้วปัจจุบันเนี่ยเรากิน4ชุดอะน,นะคะถามว่าเงินทองเราเสียไประดับหนึ่งเนาะแต่เราได้สุขภาพที่แบบภาพรวมมันดีขึ้นอะมันไม่รู้จะต,ตอบว่าขอบคุณโปรตินยังไงเพราะว่าโปรตินเหมือนทำให้พี่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวัย50ากว่านี่แหละค่ะนะคะ,นะคะ